เอากับสบายดีสบายดีบรรยากาศตอนสวย เวลา สิบสองโมงเนาะกะ เจ้านี่กะได้เอาสาดเนาะของแม่เฮาบุไปซักแล้วกะตอนนี้ก็แห้งแล้วเนาะกะกำลังสิปูมาปูให้แม่เฮาบุเนาะ อ้าวตอนนี้กะ อนามัยเฮือนเจ้านิกอนามัยเฮือนเจ้าคิมก็ เอาหาบัตรมามุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นจังไดไปชมบรรยากาศกันเนาะ เอาตอนนี้สนิกาเกี่ยมสิไปกูซาดเนาะมา ปูให้แม่เฮา แม่เฮาบุ ตอนนี้ก็สิให้สามีของสนิก เป็นมือกองให้เอ้ย อ้าวไปเอาซาดนำกันเนาะปู ปูแห้งแล้วตอนนี้เนาะ โอ้ยหอมแล้วพี่น้อง
ครบคณะทำไมเนาะ มามื้อนี้เนาะ อืม เออครบคณะเลยมื้อนี้เนาะ มาแล้ว มาแล้วเห็นว่าเนาะ เฮ้ยบ้าน อืม ครบหน้าครบตาพี่น้องเอ้ยมีพระผู้ก็สะอาดสะอ้างตั้งห้องหัวหัวเรียบร้อย
เลย
น้องน้องน้องยังยังผู้ใดก็มามื้อนี้เนาะ อ้าวเอาผู้รอดนอนมื้อนี้นะ อันนี้เป็นพระผู้ของบ่าวบุญนำเนาะเป็นลูกนอนเลย เออ จะเอขึ้นมากันเด้
อ้าวพี่น้องตอนนี้ก็ พื้นก็สะอาดแล้วเนาะก็ มีแต่สีปูซาดเอาซัดไปซักแห้งแล้วก็ปูเนาะ ปูแล้วๆก็สิเอามีเฮาปูแหละ ไว้ หอมหอมแซ่บหอม